ยายจะคนป่นปลาแห้งปลาย่างเด้อนี่เด้อ กินข้าวแลง ตักใส่นี่ก่อน ทำไว้เรียบร้อยแล้ว สุกเรียบร้อยแล้ว อันนี้เด็ดหอมใส่เด้อนี่ ธรรมดาเลยเด้อนี่ กินแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ บ่ต้องเอามีดเฮ็ดยากเลย เดี๋ยวขอพริกผง ขอพริกผง
ย่างแล้วมันหอมบ่
เออ ย่างมันหอมดี แล้วแต่ผู้มัก
ปลาหยังนะ
ปลาช่อน ปลาช่อน ย่างปลาช่อน นี่น้ำปลาแดกต้มไว้สุกเรียบร้อย เอาลงไป เดี๋ยว มันจังพอน้ำปลาแดก ต้องคนแหลวดอก คนแหลวมันบ่แซ่บ ผงชูรส
ใส่บักนาวบ่เนี่ย
บ่เด้อ แม่บ่มักบักนาวใส่ป่น <laughs> มันจืด
บ่เข้ากันเด้อ
เดี๋ยวชิมกันเด้อ อร่อย
นัว กินกับหยังนะ
กินกับผัก เอามาให้แม่ผัก ผัก หมากเม็ดฟ้า โอ้ หลายอย่าง
โอ้ มีหยังนะ
ผักสาบ ผักบักลิ้นฟ้า ป่นปลา พอแลงนี่
โอ้
กินแค่นี้ กินแบบบ้านๆ มาเด้อ เลยตัวน่ะ ไปกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
เน้นกินผักตัวน่ะ
เออ กินผักกับป่นปลา มาเด้อ มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป